สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นข่าวสาร Update ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ และก็เป็นไปตามที่พวกเราคาดการไว้เพื่อนๆสำหรับตัวละคร แอล อาร์ ลำดับที่ห้า Gloxinia ตัวใหม่นะครับ กับ เพลเยอร์ ชิน ที่เป็นตู้ Gacha แบบ Step Up นะครับ มันก็ถูก Update ลงเซิร์ฟญี่ปุ่นใน patch นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาส่องทั้งความสามารถของ เพลเยอร์ ชิน ตัวใหม่กับ Gloxinia ระดับ แอล อาร์ นะครับ ว่าข้อมูลจาก Official เลยเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ กับตัวละครทั้งสองตัวนี้นะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก เพลเยอร์ ชิน ก่อนละกัน อ่านี่ครับสำหรับ เพลเยอร์ ชิน นะครับโอ้โหดูชุดเท่อยู่นะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอข้ามมาดูเอ่อ line up ก่อนละกันสำหรับ line up ของตู้ Gacha เพลเยอร์ ชิน นี้นะครับเอาจริงค่อนข้างน่าสนใจนะ ถ้าเทียบกับตู้ Step Up ที่ผ่านมาโดยทั่วๆไปนะครับ เพราะรอบนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่ใช้งานได้อยู่จำนวนหนึ่งอีกทั้งยังมีตัวละคร แอล อาร์ ลำดับที่ห้านะครับอยู่ในนี้ด้วยนะ ซึ่งก็คือ Gloxinia เขียวตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่นะครับหรือคนที่เพิ่งกลับมาเล่น แล้วยังไม่มี Gloxinia เขียวตัวนี้เนี่ยเอาจริงผมว่าตู้นี้เนี่ยแอบค่อนข้างคุ้มค่าในการเปิดนะ ถึงแม้ยังไม่ได้ดูความสามารถเพลเยอร์ชินก็ตามนะครับ ซึ่งตัวอื่นๆที่ยังมีโอกาสได้หยิบไปใช้อยู่นะครับก็มีทั้งน้องเอลาเต้นะครับสีฟ้า ยัสกาดีนะครับโดนาแดง นานาชินะครับพวกนี้เนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่นะ รวมไปถึงอาร์เธอร์แดงด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสจะหยิบไม่บ่อยเนี่ย แต่เอาจริงมันก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้นะ โอเค ก็สำหรับ line up ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเพลเยอร์ชินก่อนดีกว่า แล้วเพื่อนๆค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับ ว่ามันน่าเปิดหรือไม่น่าเปิดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็สำหรับความสามารถนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็มีแปลสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจาก passive นะครับ เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนได้นะครับ เท่านั้นยังไม่หมด เมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้องนะครับ ยังสามารถลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรูทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ไประยะเวลาหนึ่ง turn อีกด้วยครับ ก็เอกลักษณ์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่เสริมทางด้านโจมตีของเผ่ามนุษย์แบบเต็มที่เลยนะ เพราะมันสามารถ boost ทั้งพลังโจมตีฝ่ายเรา แล้วก็ยังสามารถลดความสามารถด้านป้องกันของฝ่ายศัตรูได้อีกด้วยนะครับ แต่ข้อเสียหลักๆของความสามารถนี้เนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเพลเยอร์ชินตัวนี้ต้องอยู่ในสนามด้วยนะ ไม่สามารถเอาไปใช้ support ตำแหน่งที่สี่ได้นะครับ ส่วน skill แรกก็จะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่มีเอฟเฟกต์ปะทะ หรือว่าโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกันของศัตรูนะครับ แล้วก็ท่าที่สองครับโจมตีศัตรูทั้งหมดที่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์จุดอ่อนนะครับ เอาจริงท่านี้เนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของชินนะ ซึ่งเอฟเฟกต์จุดอ่อนก็คือจะสามารถโจมตีศัตรูที่ติด debuff ได้แรงขึ้นถึง สาม เท่านะครับ และสุดท้ายท่าไม้ตาย จะสามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดที่มีเอฟเฟกต์บทขยี้นะครับ โดยความสามารถบทขยี้ก็คือจะโจมตีโดยไม่สนอัตราทนทานของศัตรูนะครับ ก็สำหรับ เพลเยอร์ชินตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราดู skill set ของเขาทั้งหมดแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสายโจมตีแบบ pure ๆเลยนะ และยิ่งดูความสามารถ passive แล้วเนี่ย ผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถน่าจะเอาไปใช้ในคอนเทนต์ พี วี อี รวมไปถึงการฟาร์มนะครับ ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่สำหรับคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ย ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพลเยอร์ชินตัวนี้มันเป็นตัวละครยุคเก่านะครับ ค่า stat ต่างๆของชินเนี่ยมันก็จะไม่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นณ patch นี้นะ ผมมองว่าน่าจะอยู่ในคอนเทนต์ พี วี อี เป็นหลักนะครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยคอมมูนคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่ออยู่แล้วใช่ปะได้เพลเยอร์ชินเข้าไป boost ความสามารถด้านโจมตีเข้าไปอีก บอกเลยว่ายิ่งโดดเด่นกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆใช้ทั้งเพลเยอร์ชินดูอิตเจนน่านะครับที่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้ว ผมบอกเลยว่ามันจะ boost ความสามารถด้านโจมตีได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ดังนั้นสรุปนะครับตู้เพลเยอร์ชินตัวนี้เนี่ยถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้นะครับแต่ถ้าถามว่าเพลเยอร์ชินเนี่ยมันจะได้ใช้คุ้มค่าไหม อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะ แต่อย่างที่บอกไปน่าจะมีโอกาสได้หยิบมาใช้ เป็นตัว sup boost damage ให้กับทีมได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกล็อกซีเนียเขียว ตัวที่สามารถปลด แอล อาร์ ลำดับที่ ห้า ตัวนี้ได้นะครับ ผมก็คิดว่าคุ้มค่าแก่การเสี่ยงดวง สองร้อยสี่สิบสอง เพชร เพื่อเปิดสักหนึ่งการันตีนะสำหรับตรงนี้นะครับ แต่ทียังไงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องลองตัดสินใจชั่งใจกันเองดูอีกทีดีๆด้วยนะ เพราะอย่างที่บอกไปสิ่งที่ใกล้จะมาในช่วงนี้เนี่ยก็คือหนึ่งนะครับเดือนหน้าน่าจะมี festival มาแน่นอนอีกหนึ่งตู้นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมี collabo มาต่ออีกนะครับ โอเคก็สำหรับข้อมูลเพจชินจบไปนะครับ ต่อมาเรามาถึงจานหลักเพื่อนๆ นั่นก็คือ แอล อาร์ ลำดับที่ ห้า ครับกล็อกซีเนียแห่งความสงบเพื่อนๆ ก็สำหรับความสามารถของกล็อกซีเนียตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ความสามารถเดิมเนี่ยมันจะอยู่ช่องซ้ายนะ ส่วนความสามารถใหม่นะครับก็คือช่องขวาที่เป็นตัว mark สีแดงนะครับสำหรับ passive ใหม่ของกล็อกซีเนียนะครับจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของพวกพ้อง สิบเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องที่มีชีวิตรอด หนึ่ง คน และหากอัศวินพวกพ้องเสียชีวิต หนึ่ง คน จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีพวกพ้อง สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหลนะครับจะโดนลดอัตราคริ สามสิบเปอร์เซ็นต์และ crit damage ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับ passive อันนี้นะครับเรียกได้ว่ามันหลุดมาตามข้อมูล leak เป๊ะๆเลยนะ และอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับว่าความสามารถนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะ และยิ่งตอนนี้นะครับถ้าลองสังเกตดูนะ ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเขียนว่าใช้งานเมื่อเข้าร่วมต่อสู้ด้วยเพื่อนๆแต่ด้านขวาเนี่ยมันเอาท่อนนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันยังมีเงื่อนไขนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถเอากล็อกซิเนียตัวนี้นะครับไปใช้ support ตำแหน่งที่ สี่ ได้ด้วยนะ ต่อมา skill ที่ หนึ่ง ครับสำหรับ skill แรกนะครับ จากเดิมจะสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูหนึ่งรายนะครับ พร้อมกับทำให้ศัตรูติดเลือดไหล สอง turn ได้นะครับ สิ่งที่ได้รับการอัปเกรดของ skill นี้นะครับแน่นอน หนึ่ง ก็คือความแรงของ damage ครับ แล้วก็สองนะครับมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์สบันนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ สอง ของ skill นี้นะ ก็สำหรับความสามารถเอฟเฟกต์สบันนะครับก็คือจะเพิ่มอัตราคริเพิ่มขึ้นอีก สาม เท่าด้วยครับสำหรับตรงนี้นะครับเอาจริงมันก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของตัวละครระดับ Legend นะ เพราะว่า skill อัปเกรดของตัวละคร Legend แทบทุกตัว สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือความสามารถเอฟเฟกที่ สอง ใน หนึ่ง skill นะ แล้วก็ต่อมาท่าที่ สอง ครับ จากเดิมจะเป็นท่าเหมือนโกเทอร์แดงเลยเพื่อนๆ สามารถโจมตีศัตรูเป็นหมู่ได้นะครับ ที่ rank สอง กับ rank สาม จะสามารถห้ามศัตรูใช้การโจมตี ก็สำหรับ leak ที่หลุดออกมาตอนแรกนะครับ รู้สึกว่าภาพอันนี้เนี่ยมันจะมี debuff ตั้งแต่ขั้นหนึ่งใช่ไหมเพื่อนๆ สรุปไม่มีนะครับ ไม่มีนะ skill ที่ rank หนึ่งนะครับ มันจะเพิ่มแค่ความแรงเฉยๆนะ จาก ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนที่ rank สอง กับ rank สามนะครับ อันนี้เนี่ยได้รับการอัปเกรดเพื่อนๆ ก็คือหนึ่งนะครับ จะ buff ความแรงนะครับ แล้วก็ สอง จากเดิมที่จะห้ามใช้ skill ประเภทโจมตีใช่ไหมครับ แต่ของใหม่เนี่ยมันห้ามทั้ง skill ประเภทโจมตี แล้วก็ skill ประเภท buff ด้วยนะครับ ส่วนระยะเวลาก็จะเหมือนเดิมนะ ที่ rank สอง หนึ่ง turn แล้วก็ที่ rank สาม สอง turn ครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายนะครับ ของเดิมจะสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูหนึ่งรายนะครับ โดยมีเอฟเฟกต์ล้างผลาญที่สามารถเพิ่ม damage ที่สร้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวเป้าหมายนะครับ และหลังจากนั้นก็จะทำการถอน debuff อันนั้นออกนะ อันนี้ผมเขียนผิดนะครับ ต้องเป็นถอน debuff นะ ไม่ใช่ buff ส่วนของใหม่ที่อัปเกรดมาเนี่ย ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเพื่อนๆ แต่มันจะมีเพิ่มมาก่อนหน้านั้นครับ ก็คือเขาจะทำการลด stat พื้นฐานของศัตรูทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ไประยะเวลา สอง เทอมแถมเข้าไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนอกเหนือจากการได้รับการปลดไประดับ แอล อาร์ แล้วนะครับ สิ่งที่ Gloxinia ยังขาดอยู่เนี่ยก็คือวัตถุศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆ ซึ่งรอบนี้เนี่ย Gloxinia เขาก็มาพร้อมวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใหม่ด้วยครับสำหรับความสามารถนะครับจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่าภูต ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อพวกพ้องเผ่าภูตที่เข้าร่วม พี วี พี ได้ หนึ่ง คนนะครับ และยังสามารถเพิ่มอัตรา cri ห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ของพวกพ้องเผ่าภูตต่อศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff หนึ่งอัน ซึ่งสามารถ stack ซ้อนทับได้สูงสุด สี่ อันด้วยกันนะครับ ก็ถ้าที่ขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถเพิ่มอัตรา cri ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage นะครับได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็บอกเลยว่า Gloxinia ตัวนี้เนี่ยมาทีเดียวโหดแน่นอนนะ ซึ่งถ้าเราดูแค่เอกลักษณ์กับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ Gloxinia ตัวนี้นะ แล้วเพื่อนๆลองเอาไป combo กับน้อง Elaine เขียวตัวล่าสุดนะครับ ผมบอกเลยว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ boost พลังให้กับทีมได้แบบมหาศาลมากๆนะ ที่สำคัญทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ มันไม่จำกัดแค่ comp เผ่าภูตด้วยเพื่อนๆ มันสามารถเอาไป boost comp เผ่าพันธุ์อื่นได้อีกด้วยนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราเอาไปเล่นกับ comp ภูต มันก็จะมี stat เพิ่มเติมให้มากกว่า comp อื่นเท่านั้นเองนะสำหรับตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น patch ใหม่นะครับที่จะเข้ามาในวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ก็หลังจากที่เห็นความสามารถของทั้ง Gloxinia แล้วก็ เพลเยอร์ ชินแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะ หรือจะมาพูดถึงตู้ Gacha Step Up ก็ได้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเปิดหรือว่าไม่เปิดนะครับสำหรับตู้ เพลเยอร์ ชินตู้ใหม่นี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩。